นี่คือการปล่อยจรวดส่งดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศของ SpaceX นะคะ ปล่อยจาก Cape Canaveral Space Force Station ที่รัฐฟลอริดา ซึ่งเราอยู่กันบนดาดฟ้าของเรือสำราญนะคะ ชั้น สิบหก เราก็สามารถที่จะมองเห็นได้ตอนที่เขาปล่อยนะคะ แต่พอดีว่าเกดน่ะออกมาจากข้างในไม่ทันนะคะ ไม่ได้เห็นตอนที่เขาสตาร์ทนะคะ ก็เลยเอ่อได้เห็นเท่าที่ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนี่แหละนะคะ ตอนที่เขาขึ้นสู่อวกาศแล้วเนาะ ก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นนะคะ ผู้คนมายืนเฝ้ารอดูกัน เราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะมาเห็นนะคะ แต่มาก็ถือว่าโชคดีมากที่เราได้มาเห็นการปล่อยจรวดขึ้นสู่อวกาศในลักษณะนี้ด้วยสายตาตัวเองนะคะ เป็นอะไรที่มันเอ่อคิดว่ามันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆ Amazing มากนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ที่เราได้มาเห็นลักษณะนี้ ผู้คนก็เอ่อดีใจกันมากๆนะคะ ที่เขาได้มาเห็นลักษณะนี้ เนื่องจากว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะมาเห็นได้บ่อยๆอะเนาะ ผู้คนต่างมีโอกาสได้เห็นก็ตื่นเต้นดีใจกันนะคะ ในตอนแรกเขาจะปล่อยตั้งแต่ตอนทุ่มห้าสิบกว่านาทีนะ แต่ทีนี้ว่ามันคงจะมีอะไรขัดข้องติดขัด ก็เลยได้ปล่อยในช่วงเวลาสองทุ่มกว่าแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ราบรื่นขึ้นสู่อวกาศโดยสมบูรณ์ ก็ถือว่าเป็น mission ที่ประสบความสำเร็จของเขานะคะ